แจ้งเตือนข่าวดีคนละครึ่งพลัสเฟส2ยืนยันตัวตนรอรับไว้ได้เลย เตรียมตัวยืนยันตัวตนรอไว้เลยสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2ในปี 2569 มีความชัดเจนออกมาแล้วว่ารัฐบาลเตรียมเดินหน้าโครงการต่ออย่างแน่นอน เรามาอัปเดตสถานะการเตรียมตัวไว้รอช่วงลงทะเบียนและยืนยันสิทธิ์คาดว่าจะเริ่มในช่วง ต้นปี 2569 คงจะประมาณเดือนพฤษภาคมนะทางแอดว่านะ หลังจากผ่านมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.การยืนยันตัวตนประชาชนสามารถเตรียมความพร้อมโดยอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด หากใครเคยยืนยันตัวตนไม่ผ่าน สามารถนำบัตรประชาชนไปทำรายการได้ที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย ซึ่งวงเงินคาดว่าเบื้องต้นมีการประเมินวงเงินไว้ที่ 2,000 ถึง 2,400 บาทต่อราย โดยรัฐบาลอาจเน้นให้สิทธิ์กลุ่มตกหล่นหรือผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกก่อนเป็นอันดับต้นๆ ใครบ้างที่มีสิทธิ์ ก็จะมีคนที่มีสัญชาติไทยอายุ 66 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้สูงอายุเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางมีสิทธิ์ได้ลุ้นได้รับสิทธิ์ในเงื่อนไขพิเศษตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ ร้านค้าที่เข้าร่วมอาจต้องปรับตัวเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นต้องการใช้ AI ตามที่หน่วยงานรัฐให้ข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งท่านก็สามารถติดตามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในทางเว็บไซต์คนละครึ่งพลัสหรือแอปเป๋าตังเพื่อไม่ให้พลาดวันที่ลงทะเบียนแน่นอน หากต้องการยืนยันตัวตน ผ่านตู้ ATM หรือขั้นตอน อะไรก็ควรจะเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าไปที่ธนาคารนะคะ ถ้าใครที่จะเปิดเรื่องเปลี่ยนเบอร์
ไม่เอา
แนะนำให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ทางรัฐบาลจะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วก็
เอา
เปิดโครงการให้เราลงทะเบียนนะคะก็จะได้ไม่ช้าและก็ไม่ไป
ทางนี้เขาไม่มีห่วงไงเขาไม่มีห่วง
แน่นแออัดกันอยู่ที่ธนาคาร
ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้
เข้าใจเลยว่าคนรอลุ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ไม่ต้องห่วง นี่พกอะไรมาหมุน อะไรทำไมเนี่ย
แต่ความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2ยังมีความเคลื่อนไหว
เก้าอี้
ไม่รู้
ที่ต้องติดตาม
เฮ้ยวางข้างหน้าเลย
การ รอรัฐบาลใหม่ต่อไป
วางหลังก็ได้ วางหน้ามันจะบังคนหน้าไง
ซึ่งอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์
เอ้ยมันหนักแล้ว
ต้องรอรัฐบาลใหม่ ซึ่งนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสยืนยันว่าโครงการจะเดินหน้าต่อทันทีหลังจากได้รัฐบาลใหม่ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันมีการเมืองที่ต้องรอความชัดเจนจากการเลือกตั้งรัฐบาลก่อน
แค่นั้นแหละ
เพื่ออนุมัติงบประมาณและรายละเอียดโครงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งเราก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปค่ะว่ารัฐบาลจะจัดตั้งเสร็จเมื่อไหร่ เราก็จะรีบรายงานให้กับ ประชาชนพี่น้องที่เฝ้ารอคนละครึ่งพลัสเฟส2กันต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลข่าว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่า ทางรัฐบาลจะจัดตั้งเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ลงทะเบียนตอนไหน เราก็จะรีบรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ